ช่วงนี้หมดทั้งหมดทั้งหมดแล้วนี่แล้วนะ นี่ผมได้ นี่ผมจะเล่นเอาชีวิตรอด แต่ผมขอ ตัดคลิป เอามาครับโอ้โหเข้ามาครับ ผมดู ใครวะ ผู้สาวใครวะ ผู้สาว เป็นแบบเป็นจริงเล่นเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยทำไมวะ โอ้ทำยาก โอ้เขา เขาเข้า เขา เรา เอา มาโอ้โห เจ้าของเซิร์ฟ มาเปิดประตูให้เราครับ นี่เป็นก็ เป็น เป็นเจ้าของเซิร์ฟครับ แอดมิน แอดมิน อ๋อใครตาย ต่อคิวต่อคิว ยินดี ต้อนรับ ยินดีต้อนรับกัน ร้านไม่ โอ้โหร้านไม่มี เงินทอนโอ้โหนี่ก็เป็น พี่เกมนะ นี่ก็เป็น พี่เกม นี่ เฮ้ย นี่ก็เป็นมิ มินิเกมครับ ใครใครเล่นก็มาเล่นได้ครับ เฮ้ย กดไหนวะ โอ้กดไม่ได้เลยมันไม่มี มันไม่มีก็ตาย ตาย โอ้ โอ้ ไม่ตกปลา นี่ใครใครวะ ใครวะ ใครวะใครวะ ใครวะ อืมสาวผู้สาว ทำไมเอ่ย ผู้สาวสาวสาว อืมใครวะเฮ้ยอืมฆ่าตาย ใครวะ ไม่ตาย เอาเอา โอ้ตี ตี บรอ มาจากไหนเข้ามาของมัน อ่านอ่านไปครับ บ้าน มันก็ออกมานะ ถ้าไม่ อยาก ให้ผมโกรธ หือ หอน แล้วตายตายไม่ไปแล้ว โอ้นี่ก็เป็น นี่นี่เป็นคน คนช่างเชฟ ครับ บ้านผมเป็น ช่างเชฟ คนโสดไง โอ้เชฟ เชฟบ้าครับเชฟบ้า ใครวะ โอ้นี่ก็เป็นหอแต่งงาน อืมหอแต่งงาน มาปั้มได้ครับ อืม อืม ก็ก็เป็นแบบที่ดีครับ คนเล่นเยอะ สิบคนครับ ครับคนหนึ่งสอง อ่ะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง จึ๊บ ต่อมาครับผมเข้า ไปอยู่เซิร์ฟใครครับ ก็ไม่รู้เซิร์ฟใครวะ เซิร์ฟอืม อืม เซิร์ฟใครวะโอ้เซิร์ฟ ก็เป็นเซิร์ฟใครไม่รู้ ผมผมกด <laughs> ผมอันกด ก็มาอีกนะ ก็เป็นเซิร์ฟใครก็ไม่รู้จักเลย ทำอันนี้ก็เป็นประตูนรกเป็นประตูอะไรวะมังกรเออ มังกรก็เป็น มังกรมังกรมังกรข้างข้าง มังกรมังกรมังกร เดี๋ยว เป็นเอ็ดจังไดอีเอาข้าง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 เอา เอาข้างข้างข้าง นี่ไป โอ้แพ็คแพ็คแพ็ค ไม่เห็นแอบไม่เห็นแอบแอปแอมิดนี่ปะ ครั้งครั้งครั้ง แอดมินไหนวะ ขึ้นมาครับขึ้นมาแล้ว ไม่ตรง ขี้เกียจทำแล้วครับพี่น้องครับโอ้ ใครทำวะ โอ้โหใครทำครับ อืมทำแบบเก่งครับ โอ้โหทำได้ครับ แบบ เป็นประตูอันนี้ประตู โจ๊กครับ แบบนี้ครับแบบนี้ แบบนี้ครับ แบบนี้ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย ครับเข้าใกล้ใกล้ โอ้ หายแล้ว มาทำไม ผม ผมจะกวนครับ ขอบคุณเขาครับ เอา เฮ้ย ไม่มีไม่มีอยู่ท่าน เนี่ยนี่ ครับโอ้โหคน